สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง ลุยป่ากันต่อครับ หลังจากอาจารย์ใบเพิ่นกินข้าวแล้วเรียบร้อยครับนี่ มา เดี๋ยวมาติดตามชมมันไปพร้อมๆกันไปเลยครับ นี่ล่ะครับ ยังอีกดอนหนึ่งครับนี่ โอ้ มันเป็นหนองสระตัวครับนี่ โอ้ เดี๋ยวให้อาจารย์ใบเพิ่นสิไล่ไม้ออกไปเลยครับพี่น้อง นี่มีแต่ต้นปอหูครับนี่ สิไล่ออกไปด้านนอกให้เบิดเลยครับนี่ โอ้ โอ้ เพิ่นเป็นหนองสระตัวนี้ แมคโครเพิ่นได้จกขึ้นมาไว้ครับ โอ้ โอ้ มันเป็นหนอง เป็นหนอง โอ้ มันเป็นหนองนี่เลยตัวนี้ เพิ่นคือบ่ดันลงใส่นี่เนาะซะนี่ ฮะ เพิ่นคือบ่ดันไม้ลงไปนี่เลยซะนี่ เออ ดันต้อมต้อมต้อมมานี่เลยนี่ นี่ ดันต้อมต้อมมาเลย โอ้ มันก็บ่สูงปานใดตัวนี้เนาะ เออ ดัน ดัน ดันลงมานี่เลยนี่ เออ นี่แหละครับพี่น้อง มันเป็นหนองครับ เดี๋ยวใส่อาจารย์ใบแล้วต้อมไม้ลงมานี่เลยครับพี่น้องเอ้ย ต้อมไม้ลงมานี่เลย โอ้ย โอ้ เอ้ย มุ่นเป็นมุ่นล่ะครับงานนี้ เละเป็นเละล่ะครับ โอ้ เออ เออ นี่ละครับพี่น้องเอ้ย สิได้ไล่ไม้ลงมาหนองนี่เลยครับนี่ โอ้ โอ้ เอา มีแต่ต้นตอหูครับ สิได้ไล่ลงหนองนี่มาเลยล่ะนี่ มีไม้มีไหลหรือว่า ไล่ดอกไล่ดินลงมานี่ครับนี่ ไล่ลงมานี่เลย โอ้ ตอกระหลายครับ โอ้ย โอ้ ระวังตอพังดินเท่าละ เอ้ย โอ้ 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 เอา ลุยลงไป ไปหุ่นอำเภอวังหินเฮาครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลุยงานต่อเนื่องครับมื้อนี้ม้างป่าครับม้างป่า โอ้ง่ายหลายครับพี่น้องเอ้ย เออ ตอบมาเลยตอบมาเลย โอ้ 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 สุดยอดสุดยอดหลาย โอ้ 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 โอ้พอดีเลยตอบมานี่เนาะ ตอบลงมานี่ไปเลย เอา โอ้ย มีแต่เศษไม้ครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่แต่ดงปอหูครับพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ไม้อื่นก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ แต่ว่าไม้ปอหูนี่หลายแฮง โอ้ เอ้ย โอ้ เออ เอ้ย เอ้ยมีแต่เศษไม้เว้ย นี่เอามาถมไว้เนาะ เต็มเลยว่ะ อ๋อเดี๋ยวเสียดายลงมาหุ่นเอาดันลงมาหุ่นไป จัดไป เฮ้ย กระพริบตาเพบเดียวครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิได้ลงนี่แม่นบ่บัดนี้ ไปเฮ็ดทางมันเสมอก่อนแม่นบ่
น่าสิแม่น
ลงนี่ก็ได้เนาะ แต่มาก็ดินถม
ถอยเด้อฮะถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อบัดนี้เรามาเนี่ยเราบ่มีเบรกด้วยนี่ มาเลยครับมาเลย เออ โอ้ยหมดกัดพี่น้องเอ้ย เอ้ย ลงไปเลย โอ้ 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 ความหมายเฮาแหละว่าแต่ว่าสิดันลงไปเลยเนาะ โอ้ย เนาะแล้วว่าโอ้แม่นๆความลาวตัวนั้นเนาะ โอ้ยนี่ล่ะครับเพิ่นผู้มีประสบการณ์ครับนี่ ก็นึกว่าแต่สิดันลงไปเลยเนาะ
เราเฮ็ดให้มันเริ่มก่อนนะ
โอ้
ให้มันเริ่มเนี่ยมันมีบอลส่งจังหวะด้านใดนะ
มันจังสิดันง่าย
แม่น
โอ้ นี่แหละบอกนำเพิ่นผู้มีประสบการณ์เพิ่นก็ เอ้ย มาเลย เออ ย่านแต่ตอหั่นล่ะ โอ้ย โอ้ย ไปเลย เอ้ย มีแต่ไม้เลย เอ้ย มา แรงสะใจครับมื้อนี้ เออ ระวังตอฝังดินนะครับเด้อ บาดนี้ก็สิกวดเลยนะครับนี่ กวดลงมาเรื่อยๆ เออได้จังหวะพอดีเลยครับนี่ จังหวะดันลงห้วยไปเลย เอาเลย ยาวมาเลย โอ้ เอา ต่อไม่ปากอาวแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่เหลือแท้บาดนี้ครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับ สะบ่สะบ่ได้โอ้ บ่ได้สนใจแล้วครับเพิ่นผู้ใบนี่ เออ เออ โอ้ มัน รถเพิ่นจกขึ้นมาถมไว้ครับพี่น้องมันก็เลยดันยาก ความหมายเพิ่นสิดันออกไปซะก่อนครับนี่ จังค่อยสิต้อมขึ้นมานี่ลงนี่เทื่อเดียวเลยนี่ เออ มีแต่เหอะใหม่เว้ย เออ โอ้ เอาลงมา เออ เพิ่นสิซัวเอามันออกซะก่อนมันจังสิดันมาเทื่อเดียวนำจังง่าย
ง่าย เพิ่นบ่ปากเพิ่น
มันสูงเนาะถ้าบ่สูงมันลงเทื่อเดียวตินี่
บ่ได้ดอก เอาทีละน้อยสิ ไป
ป่าเทื่อละน้อยมาเนาะ
แม่นเอาทีละน้อย ใจเย็น
มา
เรียบเรียบเรียบ
ไม่มันถมหลายโพดเนาะ มันหลายแฮงเลยนี่
มันเฮ็ดแบบนี้นะแบบว่า
เออ
ผมก็จะแล้วล่ะ
มันเฮ็ดแต่พอแล้วๆมันก็หนี
ใหม่ก็เอาหลายใหม่ก็เอาหลายผมก็ทมก็แล้วเนาะ
เออ
จากเนี่ย นี่เอาเหลี่ยมนี่สิล่ะนี่
ก็สักเอาออกไปมันพุ่นมันให้มันบิดไปพุ่นเลยตัวนี้เนาะ
เออ
มันจังสิได้นี่ เอามันบิดไปพุ่นเลย เออเออแม่น เออโอเคบาดนี้ไปเลย เออ บ่มันขี้ดินมันถมน้ำแน่ล่ะ มันก็เลย เออดันเอาไปมันบิดไปเลย เอ้ย เอออู้สว่าเนี่ยเออ มันยังคอยขึ้นมาทีละหน่อยคือจะว่าบัดนี้ เออ เออโอ้ยจบบาดนี้ บัดนี้คอยดันขึ้นมาทีละหน่อยบัดนี้ คือเสียไปกองพุ่นสุมใส่กันเลยบ่ ก็แล้วแต่มาก เออ เปลี่ยนจางฟางเลยบาดนี้
เวลานักเนี่ยนึกเลยว่าจะคนนั้นต้องเอาเนี่ย
นี่บ่ โอ้เสียมาเรียมนี่ดันมานี่บ่บาดนี้
แม่
โอ้ เอาจัดเลย มาเลย ยาวมาเลยนี่ เหลี่ยมนี่มันเริ่มอยู่
เอาหลายโพดมันบ่เอาทีละน้อยนะ ที่วางไหนเนาะ แล้วก็
มาเลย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  ยาวนะครับยาวเลย เออยาวเลย
ถอยอีกทีนึง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยใหม่เนาะ
รู้ไหมมันถมหลายแห่งเลยวะ เออเออยาวเลยยาวเลยอู้ เอาทาแห้ง โอ้
มันก็ลงยาก หาเรื่องแล้ว
<laughs> เออ
หาที่ต้องอีกก่อน
ก็ถึงกับ ป่านี้มันเริ่มๆนะจักหน่อยจักหน่อย เฮ็ดทางเฮ็ดทางว่าง่ายไป เออโอเคบาดนี้
มันสิกินบ่ได้นะเรื่องของเรื่อง
มาอีกจักรอบนึงมานี่ก็โอเคแล้วบาดนี้เบิดแล้วล่ะ โอ้
มันนี่ก็คือสิแป้นเพิ่นละแถวนี้
เบิดแล้วแถวนี้
สิเอาทางนั้นตัดมาตัดมาตัดมาสินะ
มื้ออื่นก็สิยังแนวอยู่บ่หลาย
แม่น อีหยัง
เห็นหยังน้อ
บ่ได้ลงง่ายๆนะกับเบของดี
เอ้ากินพร้อมบาดนี้
กินหยังวะ
หมากผีเบื่อเด้เจ้า <laughs> โอ้ยกินแม่
ไข่มดแดงไข่มดแดงมดแดงแกถาม
กินไข่มดแดง โอ้ย โอ้ย นึกว่าจะเฮ็ดหยังครับพี่น้องเอ้ย
ไข่บินแตกเต็มเลยดู
เพิ่นพ่อไข่มดแดง
โอ้
อุ้ย
ย
โอ้
มึงถึงง่ายเลย
โดนหล่นลงมานึกว่าสิเฮ็ดหยังครับมาเอาไข่มดแดงแล้วว่าซั่น เอ้ย มามันเริ่มอยู่ดอก ดันง่ายอยู่ดอกบาดนี้ ไปเลย ยาวเลยครับยาวเลยครับ โอ้ เฮ็ดทางลงเรียบร้อยบ่ยากบาดนี้ โอเค
หาเนี่ย
อันต้นอะไรเป็นตาสร้างเป็นตาสร้างเลยนี่
ต้นกล้วยงูนี่
อุ้ย นี่ ยังอีกกองหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย มาเลย อุ้ย
เอาไปมิดลงตามอีก
เอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ มา บ่เหลือแล้วครับบาดนี้ อ้าว มดแดงกัดหำแล้วบาดนี้ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ตาย มดแดงจังไรดอกเด้นี่ โอ้ย โอ้ อ่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วครับนี่ นี่ละยังอยู่กองเดียวครับนี่ โอ้ย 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 มดแดง โอ้ย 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 มดแดงยังสิขึ้นมาฮอดพุ้นเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับเป็นหนอง เป็นหนองใหญ่เลยครับนี่ เอ้ย มีแต่เศษไม้ครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าโอเคแล้วครับบาดนี้ เอ้ย เอ้า ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม